สวัสดีท่านผู้ฟัง นับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟัง ธรรมะดีๆ โอวาทธรรมดีๆ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง ขอเชิญท่าน รับฟัง โอวาทธรรมดีๆ ได้เลยณโอกาสนี้เชิญครับ
ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อันดับต่อนนี้ไป ก็จะขอนำ เรื่องราวของชาดก ที่มีมาในพระไตรปิฎก สำหรับชาดกนี้เรียกกันว่าทศชาติ ทัศะแปลว่าสิบ แปลว่าชาติสิบชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสวยพระชาติเป็น เสวยพระชาติในในระดับที่ปฏิบัติในขั้นปรมัตถบารมี สำหรับชาติสิบชาตินี่มีความสำคัญมาก แต่ว่าเรื่องราวของชาดกบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายต้องการปรมัตถบารมีแล้วก็จะต้องคอยฟังกันตอนท่านท้ายๆ ถ้าฟังกันตอนระยะต้นนี้บางทีจะเห็นว่าเป็นท้องนิทานเกินไป แต่ได้ว่าเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ไร้สาระ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาเทศน์กับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย และบรรดาประชาชนในครั้งนั้น สำหรับวันนี้ได้ตอนต้นนี้ก็จะขึ้นเรื่องต้นเลย คือเรื่องของพระเตมีใบ้ แต่ความจริงพระเตมีที่ท่านไม่ได้ใบ้ท่านแกล้งใบ้ แล้วทำไมถึงแกล้งใบ้ก็มาฟังเรื่องราวกันก่อน ถ้าขืนวินิจฉัยแล้วก็ไม่จบละอีกสิบปีก็ไม่จบ ในพระบาลีมีว่าในการครั้งก่อนนานมาแล้ว นี่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัส พระองค์ทรงตรัสว่าพระเจ้ากาสิกราชครองนครสมบัติคือครองสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี สำหรับชื่อเมืองนี้บรรดาท่านหลายก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมาจะเป็นชาติไหนอดีตหรือว่าอนาคตก็ตาม ชื่อก็พาดพิงกันไปคล้ายกันบ้างเหมือนกันบ้างเพี้ยนไปบ้างเป็นของธรรมดา ท่านกล่าวว่าเมื่อพระเจ้ากาสิกราชครองพระราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี แต่ทว่าพระองค์หาพระราชโอรสและพระราชธิดาไม่ คือไม่มีลูกหญิงลูกชาย ในเมื่อไม่มีลูกหญิงลูกชายความรู้สึกอย่างหนึ่งมันก็เกิดขึ้น ว่ากลัวว่าจะไม่มีผู้สืบตระกูลนี่แหละท่านทั้งหลาย บรรดาท่านทั้งหลายเคยฟังมาแล้วว่าคนสมัยนี้บางพวก เขาถือว่าบิดามารดาไม่มีเจตนาให้ลูกเกิด เพราะอาศัยความมั่วสุมในความสนุกในกามารมณ์ของบิดามารดาเป็นสำคัญ ไม่ได้ตั้งใจให้ลูกเกิดนั้นเรื่องชาดกตอนนี้ค้านกัน แต่ความจริงแท้ๆไม่ต้องอาศัยชาดกอาตมาเป็นพระ เคยได้ฟังอยู่เสมอว่าคนที่ไม่มีบุตรไม่มีธิดา พยายามมักจะมาหาพระบอกทำยังไงจะได้ลูกสักคนจะได้ลูกผู้หญิงสักคนจะได้ลูกผู้ชายสักคนอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งแสดงว่าคนส่วนมากอยากมีลูก ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกไม่เอาเรื่องพระเข้าไปพูด นี่เมื่อพระราชานี้เกรงไปว่าจะไม่มีผู้สืบตระกูล จึงให้นางจันทเทวี และพระสนมกำนันทำพิธีขอพระราชโอรส นางจันทเทวีนี่เป็นมเหสีหรือเป็นพระบรมราชินีนาถนั่นเอง ในบรรดาสนม กำนัน ก็หมายความว่าพัญญาน้อยๆ ทำพิธีขอพระราชโอรส อัครมเหสีทรงทำตามจึงได้ทรงครรภ์ เมื่อครบกำหนดแล้วก็ประสูติออกมาเป็นพระราชกุมารคือมีลูกชาย ลูกชายคนนี้ก็ รูปร่างหน้าตาดีนี่นะ พระเจ้ากาสิกราชทรงดีพระทัยเป็นมาก จัดพิธีสมโภชดูสิไหมล่ะ มีความต้องการมีบุตรของบิดามารดานะมีอยู่ เมื่อปรากฏว่าเริ่มตั้งครรภ์แล้วแล้วก็ประสูติออกมาจึงจัดให้มีการสมโภชมีมโหรสพ ว่ากันมากมาย แล้วก็ทรงพระราชทานนางนมให้แก่พระราชโอรส และขนานพระนามว่าเตมีราชกุมาร ให้ชื่อว่าเตมี เตมีนี่แปลว่าอะไรไม่ต้องแปลเพราะเป็นชื่อคน เพราะว่าวันประสูตินั้นฝนตกกันไปทั่วทั้งเมือง และเป็นเหตุให้น้ำพระทัยของพระองค์และบรรดาประชาชนทั้งหมดได้รับความชุ่มชื่น จึงให้นามว่าเตมี ฉะนั้นเตมีในที่นี้ก็แปลว่าความเย็นใจนั่นเอง แต่เขาจะแปลว่าอะไรขอนักปราชญ์ทั้งหลายโปรดให้อภัยด้วยนะ อันนี้ก็พูดกันตามเรื่องคือถือซื้อเนื้อความเป็นสำคัญ ทีนี้ท่านกล่าวว่าเรื่องความกลัวว่าไม่มีคนจะสืบตระกูลก็ก็หมดไป พระเจ้ากาสิกราชโปรดปรานพระราชทานกุมารพระราชกุมารนี้มากคือรักลูกชายมากนั่นเอง บางครั้งถึงก็อุ้มออกไปทรงว่าราชการด้วยนี่เป็นเรื่องธรรมดา ได้เห็นในอย่างท่านทั้งหลายที่เขากล่าวกันว่าบิดามารดานะไม่รักลูกไม่ตั้งใจให้ลูกเกิดนั่นก็ไม่จริง หรือเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วท่านก็ยังไม่ทอดทิ้งถ้ายังไม่ต้องการให้เกิดไม่มีความประสงค์แล้วก็ท่านขาดเมตตาทิ้งเสียเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น ฉะนั้นการกล่าวถึงของบุคคลรุ่นหลังว่าลูกเกิดมาเพราะอาศัยความสนุกของพ่อแม่เป็นเกณฑ์ก็ไม่เป็นความจริง ไม่ว่าลูกชายหรือว่าลูกหญิง เมื่อออกมาแล้วจะท้องพ่อท้องแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีเมตตาทิ้งเมื่อไรตายเมื่อนั้น จะจะเห็นได้ว่าบิดามารดาทั้งหมดนะรักลูกยิ่งกว่าตน จะลำบากยากแค้นเพียงใดก็ตามทีขอให้ลูกได้ดีมีความรู้มีความเป็นอยู่สบายพอใจกันทั้งท่านแล้ว นี่บิดาและมารดามีน้ำน้ำใจใสเหมือนแก้วด้วยความรักลูกยิ่งกว่าตนเช่นนี้ นี่การกล่าวของคนทั้งหลายที่กล่าวว่าบิดามารดาไม่มีเจตนาให้ลูกเกิดก็ไม่เป็นความจริง นอกจากลูกประเภทนั้นจะเป็นลูกทรพีอกตัญญูไม่รู้คุณไม่มีความดีต่อบิดามารดาเท่านั้น เป็นกล่าวว่าวันหนึ่งในขณะที่พระราชบิดาอุ้มออกไปว่าราชการอยู่ อมาตย์ได้นำโจรเข้ามาให้ทรงวินิจฉัยสี่คนด้วยกัน ราชาทรงสั่งให้ลงอาญากับโจรทั้งหลายเหล่านั้น คนหนึ่งให้เฆี่ยนด้วยไม้ที่มีหนาม อีกคนหนึ่งให้เอาหอกแทงทรมานให้เจ็บปวดแสนสาหัส คนหนึ่งให้เอาเหลาเสียบไว้ทั้งเป็น คนหนึ่งให้คุมขังไว้ พระราชกุมารเห็นเช่นนั้นก็มาคิดในใจแต่ความจริงพระราชกุมารองค์นี้ พอเกิดขึ้นมาก็ระลึกชาติได้ เมื่อเห็นเข้าเช่นนั้นก็มีความรู้สึกเดิมรู้สึกตัวว่าเคยเป็นพระราชาเช่นนี้มาเช่นเดียวกัน ก็ได้เคยสั่งลงโทษแก่คนสั่งประหารชีวิตคนมาแล้ว เมื่อตายจากคนในเวลานั้นก็ต้องไปเกิดในนรกสิ้นเวลาการนานต้องถูกทรมานมาก จึงได้คิดว่าพระราชบิดาของเราทำดังนี้น่ากลัวเหลือเกิน ตายไปแล้วก็จะต้องไปตกนรกเช่นกับที่เราตกมาแล้วแน่นอน เราเองถ้าใหญ่ขึ้นมาก็จะต้องมาครอบครองแผ่นดินอย่างนี้ จะต้องมีคำสั่งลงโทษคนอย่างพระราชบิดา นี่แปลมันชักเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วนะ เพราะหน้าที่ของพระราชาในสมัยนั้น จะต้องทำอย่างนั้น เราก็จะต้องไปเกิดในนรกอย่างแน่นอน นึกเห็นนรกเห็นภาพเดิมของพระองค์ ที่ต้องทนทุกข์ทรมานก็หวั่นไหวใจ จึงมาคิดว่าจะทำอย่างไรดีเนาะ จึงจะต้องพ้นจากการเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หมายความว่าจึงจะพ้นจากการไปจากเกณฑ์จากการที่จะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อไปข้างหน้า ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเวลานั้นมีเทพธิดาผู้เคยเป็นมารดาของพระราชกุมารในครั้งก่อน สิงอยู่ที่เสวกฉัตร คำว่าสิงนี่ไม่ได้อยู่ที่เสวกฉัตรเป็นผู้รักษาเสวกฉัตรนั่นเอง นี่นะบรรดาท่านทั้งหลายจำให้ดีนะที่เขาว่าคนทุกคนมีเทวดารักษาตัวนะ ให้การเกิดเปิดไปเกิดมาของพวกเรานี่มันนับชาติไม่ถ้วน ญาติก็ดีบิดามารดาก็ดีในอดีต ที่ท่านยังเป็นเทวดาอยู่เป็นพรหมอยู่ท่านรู้ว่าเราเป็นใครที่ติดตามรักษาอยู่เสมอ เป็นนั้นว่ามนางเทพธิดาผู้เคยเป็นมารดาพระราชกุมารในครั้งก่อน เป็นสู้สิงอยู่ที่เสวกฉัตรได้แนะนำพระราชกุมารให้ปฏิบัติสามประการด้วยกัน ท่านมากล่าวบอกว่าลูกรัก ถ้าเจ้าไม่มีความปรารถนาเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ต้องสั่งฆ่าคนต้องสั่งลงโทษคนอย่างนี้แล้วก็จงปฏิบัติตามนี้ เพื่อหนึ่งจงแกล้งทำตนเป็นคนง่อยเสีย สองจงแกล้งทำเป็นคนหูหนวก สามจงแกล้งทำตนเป็นคนใบ้ เมื่อเจ้าทำสิ่งทั้งสามประการนี้ได้เจ้าจะพ้นจากการเป็นพระราชา เมื่อพระราชกุมารเห็นนางเทพธิดาซึ่งเคยเป็นมารดาในกาลก่อนก็จำได้ เพราะว่าท่านลึกชาติได้นี่ท่านก็จำได้ เมื่อมันแนะนำแบบนั้นท่านก็ปฏิบัติตาม นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพระเตมีก็เริ่มทำตนเป็นคนไม่พูดไม่จาอะไรทั้งหมด เริ่มทำเป็นใบ้ ใครเขาพูดมาก็ทำเป็นไม่ได้ยิน จะขยับขยื่นก็ไม่เอาเขาอุ้มไปวางไว้ที่ไหนก็นั่งอยู่อย่างนั้น ไม่ขยับกระเดื่องเยื่อนกายทั้งหมดทำเป็นคนง่อย พระราชวินดาก็สงสัย ว่าเอลูกชายของเรานี่ แต่ก่อนเธอก็เป็นเด็กดีๆรื่นเริงกระโดดโลดเต้นเหมือนกับเด็กธรรมดา พูดจาก็เสียงใสแจ๋ว ฟังแล้วก็เพลิดเพลินเสียงไพเราะอยู่ตลอดเวลา ทำไมกลับมาเงียบขรึมไม่พูดไม่จาใครจะพูดอะไรก็มาทำก็ไม่ได้ยิน จะพูดว่ายังไงก็เฉย เหมือนกับคนที่ไม่ได้ยินอะไร คงจะเกิดโรคภัยชนิดใดชนิดหนึ่งเคยเป็นแน่ จึงให้หมอมาตรวจ หมอก็หมอก็ตรวจแต่ก็ตรวจไม่พบว่าเป็นโรคอะไร เห็นอาการทั้งร่างกายทุกอย่างก็เป็นปกติ จึงพระราชาจึงได้ทรงทดลอง เมื่อลูกเราจะแกล้งทำหรือจะเป็นจริงทดลองในเหตุหลายประการ เป็นต้นว่าให้อยู่ในที่สกปรก ตามปกติเป็นคนชอบสะอาด ถ้าเธอทนความสกปรกไม่ไหวก็จะได้แสดงการไหวออกมาทางกายหรือว่าพูด พระเตมีก็ทนได้ ทำไมจึงทนได้ก็เห็นภาพเมื่อตนเคยเป็นพระราชาไม่อยู่ในนรก เพราะการลึกชาติได้ก็คิดว่าเหม็นแค่นี้ไม่เป็นไรไฟไหม้สรรพาวุธสับฟันมีความสำคัญกว่า <coughs> ยอมทนไม่ยอมเป็นพระราชาหรือไม่ยอมพูด แม้จะหิวก็ไม่ไม่แสดงการร้องไห้ จะกลัวก็ไม่แสดงการกลัวคงเฉยๆทำเอาพระราชวินดาสิ้นปัญญา บรรดาพวกอมาตย์จึงได้รับภาษาว่าจะขอทดลองดูก่อนก็ทรงอนุญาต